สุดอึ้งอลังการพิมรี่พายเปิดโกดังพันล้านจากมีมือถือไลฟ์ขายแค่เครื่องเดียวมาไกลสุดอลังการพิมรี่พายพิมรี่พายขายทุกอย่างเผยคลิปล่าสุดพิมรี่พายอวดโกดัง 1,000 ล้านเจ้าตัวเล่าชีวิตที่เดินมาถึงจุดนี้ว่าทำช่องมา2ปีขายของมา3ปีไม่เคยเปิดหลังบ้านเลยขายมาตั้งแต่โทรศัพท์ตั้งเครื่องหนึ่งแพ็คส่งมือเองจนวันนี้เป็นพิมรี่พายขายทุกอย่างที่มีผู้ติดตามเพจ6ล้านคนมียอดขายเคยสูงสุดถึง10ล้านชิ้นพร้อมพาไปดูเบื้องหลังแม่ค้าอย่างเจ้าตัวเป็นอย่างไรโดยพาไปดูโรงงานน้ำปลาร้าจุดแรกเป็นโกดังน้ำปลาร้าแม่อีพิมโกดังนี้มีของทั้งหมด 4,000 พาเลทส่งขายระดับประเทศและยังส่งขายอีก13ประเทศในประเทศขายแบบออนไลน์ก็ขายดีมากตัวเองเป็นเจ้าหลักๆใน1เดือนขายได้มากกว่ายอด10ล้านเจ้าตัวเก็บตังเองน้ำปลาร้าขายเฉพาะออนไลน์เป็นร้อยล้านออฟไลน์ประมาณ40ล้านเดือนหนึ่งน้ำปลาร้าหมุนเวียนที่ประมาณ140ล้านขึ้นไปคิดดูพิมพ์ตำส้มตำขายในไลฟ์ใช้โทรศัพท์กล้องเดียวตำแล้วกินจนวันนี้มีโกดังน้ำปลาร้าแบบนี้โกดังที่2เป็นโกดังแม่บ้าน 3,000 พาเลทโกดังถ้วยชามพลาสติกเรียกว่าทัพเพอร์แวร์แม่บ้านชอบเครื่องครัวกระดาษทิชชู่ขายทั้งหน้าเพจและออฟไลน์มีลูกค้าตลาดนัดขายทั่วไปขายตามแผงโกดังที่3โกดังของเล่น 7,500 ตารางเมตร 4,000 ถึง 5,000 พาเลทของเยอะจนลืมว่ามีอะไรบ้างจะได้เลิกสงสัยพิมพ์ไลฟ์สดเอาของมาจากไหนและโกดัง4เครื่องใช้ไฟฟ้า 3,000 พาเลทโกดังต่อไปเป็นของใช้ภายในบ้านโกดังเก็บกล่องพัสดุของตัวเองเพราะ1ไลฟ์ขายทีเป็นล้านชิ้นเคยขายได้10ล้านชิ้น6ล้านชิ้นเมื่อ2วันที่แล้วได้3ล้านชิ้นต่อการไลฟ์ขาย1ไลฟ์กล่องเท่าไหร่ก็ไม่พอต้องมีเก็บไว้ 5-6,000 พาเลทนอกจากนั้นยังมีโรงงานผลิตพริกทอดโกดังเตรียมของแพ็คส่งโกดังเตรียมสินค้าเพื่อไลฟ์โกดังน้ำหอมยุโรปโดยทั้งหมดที่พามาดูเป็นส่วนหนึ่งของพิมรี่พายเห็นพิมพ์ขายของไลฟ์สดยืนเฉยๆที่เดิม8ชั่วโมง2ครั้งให้ลูกค้าซื้อของได้ตามพึงพอใจหลังบ้านของเราเป็นแบบนี้ทำคลิปนี้มาเพื่อให้เห็นความจริงใจอยากให้ลูกค้ารักเห็นความตั้งใจใส่ใจหมดเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ลูกค้ารักให้รู้ว่าเราตั้งใจทำแล้วมีระบบจะพัฒนาขึ้นไปอีกพูดแล้วจะร้องไห้อยากอยู่กับลูกค้าตลอดไปพิมรี่พายทิ้งท้ายสุดซึ้งท่ามกลางคอมเมนต์สุดอึ้งในความอลังการอาทิแม้จะเป็นมหาเศรษฐีที่มีคนรักทั่วประเทศค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้ร่ำรวยไม่มีวันจบค่ะรักผู้หญิงคนนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพูดคำเดียวว่าอึ้งที่สุดในความอลังการคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากว่าจะมาเป็นพิมรี่พายวันนี้มันไม่ง่ายเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำให้รู้เลยว่าพิมรี่ลงรายละเอียดทุกขั้นตอนดูแลเองหมดสุดจริงๆคนนี้น่านับถือมากๆค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ